ตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมกับกระทรวงการคลัง เปิดปฏิบัติการปิดเกม รับแลกลวง สกัดขบวนการโกงสิทธิรัฐ รวบ 3 ร้านค้า โพสต์เฟซบุ๊กหาชวนทุจริตหลอกแลกเงินสด สกัดแผนทำลายคนละครึ่งพลัส
นะครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ตามโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยเน้นย้ำให้กับ มีการสร้าง รายได้ในเศรษฐกิจพื้นฐานนะครับ และก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน นะครับ ในระดับรากหญ้า นะครับ แล้วก็เป็นตัวการสำคัญอันหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับ พอจะเริ่มโครงการอีกแล้ววันนี้เริ่มโครงการแล้วนะครับ ปรากฏว่าก็มี นะครับ กลุ่มบุคคล บางส่วน ที่นำโครงการไปแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเอง ซึ่งเราได้รับการประสานความร่วมมือจาก สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังนะครับ โดยท่านผอ.นะครับ ประสานความร่วมมือมานะครับ เป็นที่มาที่ไป นะครับของปฏิบัติการในวันนี้นะครับทำให้สามารถจับกุม ผู้หาได้3ราย นะครับ เป็นการป้องปราม
มีกลุ่มผู้กระทำผิดพยายามหาช่องทางนะครับ ที่จะ แสวงหาผลประโยชน์จากโครงการข้างต้นนะครับ โดยวิธีการ ไปเปิด ผ่านสื่อสารออนไลน์ทางด้าน Facebook เพื่อที่จะเชิญชวนให้ประชาชนนะครับ เข้ามาผู้ได้รับสิทธิ์เข้ามาใช้สิทธิ์แลกเงิน และก็มีส่วนต่าง คิดเป็นจำนวนประมาณ 10-20% โดยประมาณนะครับ ก็แสดงเห็นว่าทั้งผู้ที่โพสต์ใน สื่อสารออนไลน์ก็ดีครับมีเจตนาที่จะทุจริตโครงการนี้นะครับ จากนั้นสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็ได้มาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 5 บกปส เพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลนะครับ ที่ทำการโพสต์ข้อความดังกล่าวครับ ก็นำไปสู่การรับคำร้องทุกข์และก็ทำการสืบสวนสอบสวน จนนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาทั้ง3รายนะครับ แล้วก็เมื่อวันนี้ช่วงเวลาประมาณ 8 โมงที่ผ่านมาครับกองกำกับการ 5 ครับ ได้นำกำลังตำรวจเข้าไปทำการจับกุมผู้ต้องหาทั้ง3รายนะครับ แล้วนะครับ ถ้า มีกรณีที่ประชาชนหรือบุคคลที่รับสิทธิ์นะครับ นำสิทธิ์ต่างๆเข้ามาใช้แลกสิทธิ์เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสด ก็จะผิดร่วมทั้งตัว ประชาชนผู้นำสิทธิ์ด้วย แล้วก็ตัวผู้ดำเนินการโพสต์ด้วยนะครับ ซึ่งความผิดส่วนนี้จะเป็นความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง ซึ่งตัวประชาชน ที่กระทำผิดจะต้องคืนเงินให้กับกระทรวงการคลัง นะครับ ส่วนตัวผู้ที่โพสต์ถ้าเป็นบุคคลที่รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ จะต้องถูกระงับสิทธิ์การร่วมโครงการครับ